สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยในห้องเรียนออนแอร์นะครับวิชาคณิตศาสตร์กับผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันตรีโกณมิติกันต่อนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับจากคราวที่แล้วเรานิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติไปแล้วนะครับโดยใช้วงกลมหนึ่งหน่วยแล้วเราก็ มีตัวอย่างโจทย์ที่สามารถใช้เอกลักษณ์ของตรีโกณมิตินะครับในการแก้ได้นะครับแล้วก็ผสมผสานกับ สมการพหุนามนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู เอกลักษณ์ตรีโกณมิติเพิ่มเติมนะครับผมจะเลือกมาบางตัวแล้วก็ บทประยุกต์นะครับคราวที่แล้วเป็นบทประยุกต์เกี่ยวกับจำนวนตรรกยะอตรรกยะนะครับระบบจำนวนจริง วันนี้ก็จะเป็นบทประยุกต์ในเชิงเรขาคณิตบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับลองทบทวน สูตรที่ผมได้พูดไปคราวที่แล้วนะครับก็คือ มีสูตรของ สำคัญเลยนะครับก็คือ sin a บวก b นะครับเท่ากับ sin a นะครับ cosine b บวกกับ cosine a sin b นะครับวิธีการพิสูจน์สูตรนี้ก็ก็ไม่ง่ายนะครับนักเรียนต้องวาดรูปวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็ cosine ของ a ลบ b นะครับก็คือ cosine a ขอโทษทีนะครับ cosine ของ a บวก b ก็คือ cosine a cosine b ลบกับ sin a นะครับ sin b นั่นเอง นะครับ ทีนี้สองสูตรนี้นะครับก็ทำให้เกิดสูตรของ พอเรามีสูตรของ sin ผลบวก cosine ผลผลบวกนะครับ เราก็น่าจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิด tangent ผลบวกล่ะมีสูตรไหมนะครับก็แน่นอนก็ tangent ของ a บวก b นะครับก็คือ sin ตามนิยามก็คือ sin a บวก b นะครับส่วนด้วย cosine ของ a บวก b ครับก็จับยัดจับสูตรใส่ไปเลยนะครับก็สูตรของ sin a บวก b กับ cosine a บวก b ก็ใส่เข้าไปก็กลายเป็น sin a cosine b นะครับบวกกับ cosine a sin b แล้วก็หารด้วย นะครับ cosine a cosine b นะครับลบกับ sin a แล้วก็ sin b นะครับเสร็จแล้วนะครับเนื่องจากสูตรของ tangent ของ a บวก b เนี่ยเราแน่นอนเราไม่ต้องการให้มีรูปของ sin a cosine b นะครับหรือว่า cosine a sin b มันก็ควรจะอยู่ในรูปของ tangent เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือเนื่องจาก tangent นะครับมันหารด้วยมันเกิดจาก เอา sin หาร cosine เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้มันอยู่รูปของ tangent เนี่ยเราก็ต้องหารด้วย cosine นะแต่เผอิญมันมีทั้ง sin a ทั้ง sin b นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหารก็ควรจะหารทั้ง cosine a cosine b เพราะฉะนั้นผมก็เอา cosine a cosine b หารทั้งเศษและส่วนเลยนะครับตัวตัวเศษก็จะกลายเป็น sin a cosine b นะครับแล้วก็หารด้วย cosine a cosine b นะครับบวกกับ cosine a sin b นะครับแล้วก็ส่วนด้วย cosine a cosine b นะครับส่วนตัวส่วนนะครับก็จะกลายเป็น cosine a cosine b หารด้วย cosine a cosine b นะครับแล้วก็ลบกับ sin a sin b หารด้วย cosine a cosine b นะครับซึ่ง ตัว ตัวนี้ก็ตัดกันนะครับ cosine b cosine b ตัวนี้ก็ตัดกัน cosine a cosine a นะครับ ตัวนี้ก็ตัดกันหมดเลย cosine a cosine a cosine b cosine b นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ตัดกันแต่ว่ารวมรวมกันได้นะครับอันนี้ก็รวมกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็จบอยู่ในรูปของ tangent ได้นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือ tan A ไอ้ตัวนี้ก็คือ tan B นะครับแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งลบไอ้ตัวนี้คือ tan A tan B นะครับ tan A tan B นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสูตรของ tangent ของ A บวก B แล้วนะครับก็คือ tan A บวก tan B ลบส่วนด้วยหนึ่งลบ tan A tan B นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่นักเรียนก็ควรจะจำคือ A ลบ B ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเดี๋ยวจะสลับเครื่องหมายนะครับแต่อะไรก็ตามก็ท่านนักเรียนหา tan A บวก B ได้ก็หา tan A ลบ B ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น บทสรุปนะครับของของสูตรของ ในวันนี้ก็คือ tangent ของ A บวก B นะครับเท่ากับ tan A นะครับบวกกับ tan B นะครับส่วนด้วยหนึ่งลบ tan A tan B ครับเดี๋ยวในตอนต่อๆไปนะครับสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะสูตรเราจะ หาสูตรที่คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแทนที่จะเกี่ยวกับ tangent ก็คือดูฟังก์ชันผกผันของมันนะครับของ ที่เรียกว่า arc tangent นะครับลองซิว่าเรามีสูตรของผลบวกของ arc tangent ไหมนะครับที่ล้อกับสูตรของ tangent ของมุมของผลบวก นะครับแต่ว่าแน่นอน arc tan นะครับฟังก์ชันผกผันก็ จะดูฟังก์ชันผกผันของ tangent นะครับก็ต้องจำกัดโดเมนด้วยนะครับมันถึงจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวถึงตอนต่อๆไปเราก็จะมาดู ฟังก์ชันผกผันตัวนั้นกันและดูสูตรที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับในวันนี้เราก็จะมา ดูบทประยุกต์ของ สูตรนี้นะครับว่า ทำอะไรได้บ้าง นะครับ ก่อนอื่นก็ ดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างโจทย์นะครับที่เราจะใช้สูตรนี้ในการทำนะครับ ตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในเชิงเลขาคณิตนะครับ ก็คือ จงแสดงว่า นะครับผมพูดเป็น ภาษาภาษาพูดก่อนแล้วกันนะครับก็คือสมมุติว่าสมมุติเรามีตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับตารางหมากรุกก็ได้นะครับตารางอะไรก็ได้ที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับก็คือ เอ่อ ผมบอกว่าจะให้พวกเราแสดงว่า เราไม่สามารถวาดสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับบนตารางนี้ได้โดยที่จุดยอดเนี่ยมันต้องเป็นจุดมุมของไอ้แต่ละตารางแต่ละสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหล่านี้นะครับอย่างเช่นถ้าผมวาดผมเลือกจุดจุดมุมจุดหนึ่งจุดนี้จุดนี้ จุดนี้ออกมานะครับไม่ว่าจะเลือกยังไงก็ตามนะครับสามเหลี่ยมที่วาดออกมาเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเลยนะครับก็คือให้พิสูจน์ นะซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ตรีโกณมิติในการพิสูจน์นะครับก็คือใช้สูตรของ tangent ของ a บวก b นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็น ปัญหาในเชิงเลขาคณิตนะครับ พูดง่ายคืออย่างเช่นเรามีตาราง หมากรุกตารางหมากฮอสก็ได้นะครับมันมีตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะถ้าเรียนจุดไปที่จุดมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหล่านี้สามจุดใดๆแล้วก็ลากเส้น เป็นสามเหลี่ยมนะครับสร้างสามเหลี่ยม ไม่ว่าจะเลือกจุดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสามเหลี่ยมที่ได้มาไม่มีทางเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าได้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราจะทำกันนะครับถ้าเกิดพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์ให้ให้มัน ดูชัดเจนหน่อยก็อาจจะผมอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเราอาจจะใส่แกนให้มันนะครับก็คือ ก็คือเราจะบอกว่า จงแสดงว่านะครับ ไม่มี นะครับสามเหลี่ยม ด้านเท่า ในระนาบ x y นะครับ ตอนนี้เรามีระนาบ x y ก็จะมีคู่อันดับนะครับคู่อันดับ x, y นะครับที่ นะครับจุดยอด ทั้งสาม นะครับมี พิกัด นะครับเป็น จำนวนเต็มทั้งหมด นะครับอันนี้ก็คือ ที่ เป็นการแปลงเป็น ภาษาทาง เลขาคณิตวิเคราะห์นะครับก็คือ พูดง่ายก็คือ มันไม่มีสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับที่ จุดยอดทั้งสามจุดเนี่ย coordinate ทุกตัวเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด นั่นเองนะครับ ก็ให้พิสูจน์นะครับทีนี้ลองมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็ แน่นอนก็ต้องวาดแกน x แกน y ก่อนนะครับแล้วก็วาดแกน x แกน y ครับแกน x แกน y ทีนี้เนื่องจากสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมัน ถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแล้วเราเลื่อนสามเหลี่ยมด้านเท่าไปมาเนี่ย มันก็ยังเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่นะครับคำว่าเลื่อนในที่นี้ก็คือเลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับเลื่อนรูปสามเหลี่ยมทั้งรูปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพิสูจน์โดยการหาข้อขัดแย้งนะครับโดยพิสูจน์ว่า ถ้ามันมีสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่จุดยอดเนี่ยมี coordinate เป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลย นะครับเราก็จะหาว่ามันเกิดข้อขัดแย้งนะครับพอมันเกิดข้อขัดแย้งก็จะจะได้ว่า มันไม่มีสามเหลี่ยมด้านด้านเท่าดังกล่าวนะครับทีนี้อันนี้ผมบอกไปแล้วว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าถ้าเราเลื่อนนะก็ยังเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่นะเพราะฉะนั้นเราให้สามเหลี่ยมด้านเท่าใดๆมาที่จุดยอดเป็น มี coordinate เป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเราก็เลื่อนสามเหลี่ยมด้านเท่านี้ได้ถูกไหมครับเลื่อนโดยให้ จุดยอดจุดหนึ่งมาอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์แทนนะครับมาเพราะฉะนั้นสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือในทางคณิตศาสตร์ก็เรียกว่า โดยไม่เสียในทั่วไปนะครับเราสามารถสมมุติได้ว่าจุดยอดจุดหนึ่งของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็คือจุด ศูนย์ศูนย์นั่นเอง นะครับ ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าโอเคแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่าผมวาดรูปคร่าวๆมันก็เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วเราก็จะมี พิกัดนะครับ พิกัดหนึ่งจุดยอดจุดหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์จุดยอดอีกสองจุดที่เหลือก็จะเป็น เอ บี แล้วก็ ซี ดี แล้วกัน นะครับแน่นอนไอ้จุดเหล่านี้นะครับก็ coordinate เป็นจำนวนเต็มทีนี้เราก็ label จุดที่เป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับเวลาเราเหมือน grid นะครับเหมือนกับตารางนะครับก็คือเราให้จุดหนึ่งจุดสองจุดสามลบหนึ่งลบสองนะครับอันนี้ก็มีหนึ่ง มีสองมีสามนะครับแล้วก็ลากเส้น แนวดิ่งกับแนวนอนนะครับที่มี มีค่าเป็นจำนวนเต็ม มันก็จะเกิด grid ขึ้นมานะครับมันก็จะเกิดตารางขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ตารางเหล่านี้นะครับเราก็เอาจุดเป็นจุดยอดของสามเหลี่ยม ที่บอกว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับมันจุดบน corner บนบนมุมพวกนี้ก็ coordinate ก็เป็นจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับทีนี้เราจะใช้ตรีโกณมิติทำอย่างไรนะครับเราจะใช้ tangent ทำอย่างไรนะครับ พวกเราก็จะเห็นว่า tangent นะครับ tangent เนี่ย มันเป็นค่าอัตราส่วนที่น่าสนใจนะครับก็คือ มันเป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็เอาข้ามส่วนด้วยชิด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดง่ายคือถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเรามีมุมเซตาตัวนี้นะครับ tangent เซตาก็คือข้ามส่วนชิด นะครับข้ามส่วนชิดนะเพราะฉะนั้นผมดูตาราง นะถ้าผมมาดูตาราง นะที่ ดูเฉพาะ corner ที่เป็น จำนวนเต็ม นะครับผมวาดสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆคือพูดง่ายๆก็คือถ้าผมดูผมดูสองจุดใดๆที่เป็นจุดมุมตรงนี้นะครับจุดตรงไหนก็ได้ นะของไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัส สองรูปนะครับจุดมุมตัวนี้นะแล้วผมก็ลากนะครับส่วนของ เส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดสองจุดใดๆ นะแล้วผมก็ดูสามเหลี่ยมมุมฉากที่เกิดจาก ส่วนของเส้นตรงส่วนนี้โดยที่ส่วนของเส้นตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านตรงข้ามของ สามเหลี่ยมมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับของสามเหลี่ยมรูปนี้ ถูกไหมครับเนื่องจากไอ้จุดสีเขียวสองจุดตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่ เป็นจุด corner เป็นจุดมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพราะฉะนั้น ด้าน ในแนวดิ่งแกน y กับตามแนวแกน x นะครับถ้าอันนี้ก็คือมุมเซตา นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นจากรูปตัวนี้ก็คือ tan เซตา นะก็นับไปอันนี้ก็เป็นหนึ่ง สองก็เป็นสองอันนี้ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เป็นสองส่วนห้า นะครับซึ่งเป็นจำนวนตรรกยะ นะเพราะฉะนั้นไม่ว่ารูปผมจะวาดอย่างไรก็ตามนะครับจุดนี้ นะครับกับ จุดนี้นะครับมีมุมเซตาเกิดขึ้นมานะครับมันก็ยังเป็น จำนวนตรรกยะอยู่ tan เซตานะครับเพราะว่าความยาวด้านก็คือความยาวของจำนวนของสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งก็เป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้น tangent เซตาของ มุมเซตาเนี่ยที่เกิดจากการวาดนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และมุมเซตานี้ก็เกิดจาก ในแนวแกน x กับในแนวแกน y นะครับดังรูปที่ผมวาดมา tan เซตาต้องเป็นจำนวนตรรกยะเสมอ นะครับทีนี้เรากลับมาดูรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปแรกที่เราวาดนะครับ นะ เราก็จะมาดู นะครับมันก็จะมีผมวาด ใน มุม นะครับในมุมมอง มุมนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมวาดใหม่ให้เราเห็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดผมวาด ตัว สามเหลี่ยมด้านเท่ามันเอียงๆอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพนะครับ ก็คือ สมมุติอันนี้เป็นสามเหลี่ยมเป็นจุด นะอันนี้คือจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็น เอ บี นะสมมุติมันเอียง ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับมันเอียงอันนี้เป็นจุด ซี ดี นะครับ สมมตินี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะอันนี้ก็มีแนวแกน x กับแกน y สมมติแนวแกน x อยู่ในแนวนี้ นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นแนวแกน y นะครับ ไอ้มุมมุมนี้ของสามเหลี่ยมด้านเท่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามุมนี้ต้อง หกสิบ องศา นะครับแต่ว่ามุม หกสิบ องศาเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจาก มุมนี้ นะกับมุมนี้ มันรวมกัน นะครับแต่ว่ามุมนี้นะครับสังเกตว่าตัวนี้มันผ่านแกน x นะครับ มันเกิดจาก รูปนะครับมันเกิดจากรูป เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับเกิดจากรูปสาม จุดสองจุดนี้ เห็นไหมครับแล้วก็มุมนี้ อ่า ซึ่งมุมนี้ก็คือเรียกมันว่าเซตาแล้วกัน นะครับ จะเห็นว่าไอ้จุดนี้เป็นจุดที่ coordinate ที่เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น จากรูปที่แล้วที่เราวาดไปว่าเซตา tan เซตาของมุมนี้นะครับมันต้องเป็นตรรกยะเสมอ นะเพราะว่าไอ้จุดนี้เป็นจุดของจุดมุมของ coordinate นี้เราสมมุติเป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวาด coordinate ที่เป็นจำนวนเต็มก็จะเป็นตารางแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น tangent เซตา ต้องเป็นจำนวนตรรกยะ ถูกไหมครับแล้วก็มีมุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราพิจารณาก็คือ สมมติว่าเป็นมุมนี้ นะครับมุมอีกมุมหนึ่งตัวนี้เรียกเป็นอัลฟาแล้วกันนะครับก็อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือ มุมอัลฟานะครับ สามเหลี่ยมเราสามารถลากสามเหลี่ยม นะครับมุมฉากในแนว x กับแนว y นะครับเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้ นะครับ นะแล้วก็วาดแนวแกน x แกน y นะครับ เพราะฉะนั้น tan เซตา ก็เป็นอะไรด้วยครับเอ่อ tan อัลฟาก็เป็นจำนวนตรรกยะด้วย ถูกไหมครับ พอ tan อัลฟาเป็นจำนวนตรรกยะด้วยนะสิ่งที่เรา รู้ก็คืออัลฟาบวกเซตาจากรูปนี้นะครับอัลฟาบวกเซตามันคือหกสิบองศา นะครับก็คือ tangent ของอัลฟาบวกเบต้าคือ tangent ของมุมหกสิบองศา แต่ว่า tangent ของมุมหกสิบองศาคืออะไรนะครับ tangent ของมุมหกสิบองศาก็วาดรูปนะครับ คราวที่แล้วเราบอกไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นหนึ่ง square root สามแล้วก็สองก็คือเรารู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งไอ้เส้นนี้เป็นสองนะครับ แล้วก็โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะหามาได้ว่าตัวนี้คือ square root สาม นะเพราะฉะนั้น tan หกสิบองศาคือข้ามชิดนะก็คือ square root สามส่วนหนึ่ง ก็คือ square root สาม ซึ่ง square root สามเรารู้แล้วว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะ นะครับแต่เผอิญเรามีสูตรนะครับของ tangent อัลฟาบวกเซตา นะครับที่เราพิสูจน์ไปแล้วมันก็คือ tangent ของอัลฟาบวก tangent ของเซตานะครับส่วนด้วยหนึ่งลบ tangent ของอัลฟา tangent ของเซตานั่นเอง นะครับแต่ว่าจากรูปไอ้สามเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราวาดบนไอ้ grid บนตารางสี่เหลี่ยมมุมฉากตัวนี้นะครับเรารู้ว่า tangent เซตาเป็นจำนวนตรรกยะ tangent อัลฟาเป็นจำนวนตรรกยะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตรรกยะ บวกตรรกยะนะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งลบตรรกยะคูณกับตรรกยะมันทั้งก้อนต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นจำนวนตรรกยะนะครับแต่เผอิญ มันเท่ากับ square root สามตัวนี้ซึ่งเป็นจำนวนอาตกยะก็เกิดข้อขัดแย้ง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสมมุติตั้งแต่ต้นว่ามันเกิดสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับซึ่งจุดยอดจุดหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์แล้วก็ จุดอื่นเป็นจำนวนเต็มนะครับ มี coordinate เป็นจำนวนเต็มหมดเลยก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเกิดข้อขัดแย้งเพราะฉะนั้นก็คือส่วนสรุปก็คือเราไม่สามารถหาสามเหลี่ยมด้านเท่าในระนาบ x y ได้ที่จุดยอดทั้งสามมีพิกัดเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นบทประยุกต์ของการใช้ tangent สูตรของ tangent a บวก b นะครับแล้วก็เราต้องรู้ด้วยว่า tan ของหกสิบองศาเป็น square root สามนะครับซึ่งก็เป็นจำนวนอัตตกยะนั่นเอง นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไม่ใช้ตรีโกณมิติในการทำนะครับเราจะใช้ วิธีการอื่นได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้แนวคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ไม่ใช้ตรีโกณมิติแล้วกันนะครับก็วาดเหมือนเดิมนะครับก็คือสมมุติว่ามีสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ จุดยอดจุดหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จุดยอดอีกจุดหนึ่งอยู่ที่จุด เอ บี นะครับจุดยอดอีกจุดหนึ่งอยู่ที่จุด ซี ดี นะครับแล้วก็เป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเพราะฉะนั้นด้านนี้กับด้านนี้ก็ต้องเท่ากันทีนี้ สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับก็คือถ้าเรามีสามเหลี่ยมด้านเท่าในลักษณะนี้เนี่ย ถ้าสมมุติก็ว่า A B C D เนี่ยเป็นจำนวนคู่ทั้งหมด เป็นจำนวนคู่ทั้งหมด นะครับเราก็สามารถ ดึงสองออกมาได้นะครับดึงสองออกมาได้ นะเป็นจำนวนคู่ทั้งหมดก็ดึงสองออกมานะครับเราก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่ ถ้าเราหารสองทิ้งไปก็จะได้สามเหลี่ยมที่ คล้ายนะครับแล้วก็หดลงมานะครับหดลงมา ครึ่งหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นมันเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็สามารถหดลงมาได้นะครับก็คือเอา เอาสองดึงสองออกมาอาจจะเป็น สอง ซี หนึ่ง สอง ดี หนึ่ง นะครับแล้วนี้ก็เป็น สอง เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็ สอง บี หนึ่ง นะครับแล้วก็ดึงสองออกมามันก็จะหดใช้ใช้ หลักการของเวกเตอร์ก็ได้นะครับในตอนก่อนหน้านั้นที่ผมเคยพูดไปว่าการคูณอัลฟานะครับเข้าไปในเวกเตอร์ เอ บี นะครับมันก็คือยืดหดขนาดนะครับการคูณอัลฟาเข้าไปในเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะถ้าเรียนยังจำกันได้นะครับเอาอัลฟาคูณเวกเตอร์ x บวกเวกเตอร์ y นะครับมันก็สะท้อนถึงสามเหลี่ยมคล้ายนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้าทุกตัวเป็นเลขคู่เนี่ยเราก็สามารถ หดลงมาได้ก็ยังเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่นะครับเพราะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่มันเป็นเลขคู่หมดเราก็ค่อยๆหดมาทีละครึ่งทีละครึ่ง นะจน มีสักตัวหนึ่งที่เหลือเป็นเลขคี่นะแล้วก็หดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็สามารถหดไซส์ลงมาเรื่อยๆนะครับโดยในท้ายที่สุดแล้วก็ยังเรียกว่า เอ บี แล้วก็ ซี ดี อยู่ครับแต่ว่า ทีนี้หดมาจนกระทั่งสองหมดไปในตัวใดตัวหนึ่งนะครับตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมีสองยกกำลังอยู่ ตัวที่น้อยที่สุดนะครับดึงออกมามันก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นโดยไม่เสียนายทั่วไปแล้วก็สมมุติว่า a เป็นเลขคี่ นะครับ a เป็นเลขคี่นะครับพอ a เป็นเลขคี่นะครับถ้าเราพิจารณากรณีแรก กรณีที่หนึ่ง ถ้า b เป็นเลขคี่ด้วย นะถ้า b เป็นเลขคี่ด้วยนะครับ เราดู a กำลังสองบวก b กำลังสอง นักเรียนก็สามารถ a เป็นเลขคี่นะก็เขียนในรูปของ สอง เค บวกหนึ่งได้ b เป็นเลขคี่ก็เขียนในรูปของ สอง แอล บวกหนึ่งได้แล้วก็ยกกำลังสองนะครับมันก็จะใช้กำลังสองสมบูรณ์นะและท้ายสุดแล้วก็สามารถรวมเทอมได้ก็มันจะอยู่รูปของ สี่ เค บวกสองได้ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั้นสี่หารเหลือเศษสองนะครับแต่ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองมันก็คือ ความยาวกำลังสองของด้านนี้นะครับด้านนี้ก็คือ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ ด้านนี้ก็คือ square root c กำลังสองบวก d กำลังสอง นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้ ความยาวเท่ากันเพราะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ต้องเท่ากับ c กำลังสองบวก d กำลังสองด้วย นะเพราะฉะนั้นไอ้ c กำลังสองบวก d กำลังสองก็อยู่ในรูปของ สี่ เค บวกสองเหมือนกัน สิ่งที่เราได้ก็คือ c กับ d ต้องเป็นเลขคี่ นะเป็นเลขคู่ทั้งคู่ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเป็นเลขคู่ก็สี่หารลงตัวนะมัน c กับ d ต้องเป็นเลขคี่นะมีมีนะครับ c กับ d เป็นเลขคี่ นะครับถ้ามีเทอมใดเทอมหนึ่งเป็นเลขคู่ถ้าถ้าทั้งทั้งสองตัวเป็นเลขคู่ก็สี่หารลงตัว นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีตัวหนึ่งเป็นเลขคู่อีกตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ นะครับสี่ก็จะหารเหลือเศษหนึ่งนะครับเช่น สอง เค บวกหนึ่ง บวกกับ สอง เค กำลังสอง นะครับสี่ก็จะหารเหลือเศษหนึ่งนะแต่อันนี้ต้องสี่ต้องหารเหลือเศษสองนะเพราะฉะนั้น c กับ d ต้องเป็นเลขคู่เออเป็นเลขคี่ทั้งคู่นะครับขออภัย นะครับ พอ c กับ d เป็นเลขคี่ทั้งคู่นะแต่ว่า ด้านที่สามนะก็คือด้านนี้นะครับ ด้านที่สามด้านนี้ นะครับถ้าเราเอามายกกำลังสองนะครับหรือว่าถอด square root มันก็คือ square root ของ a ลบ c กำลังสองบวกด้วย b ลบ d กำลังสอง นะครับซึ่งถ้าผมเอา square root ออกมันก็เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับทีนี้ cd เป็นเลขคี่ a ก็เป็นเลขคี่นะครับ b ก็เป็นเลขคี่นะเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้เป็นเลขคี่หมดเลยนะครับเลขคี่ลบเลขคี่ก็ได้เลขคู่ นะครับเลขคี่ลบเลขคี่ก็ได้เลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นเลขคู่กำลังสองก็สี่หารลงตัว ตัวนี้ก็เลขคู่กำลังสองสี่หารลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นบวกกันก็สี่หารลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้สี่หารลงตัว นะครับแต่ว่าตัวนี้เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเพราะตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ว่าเราบอกแล้วว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองมันสี่หารเหลือเศษสองเพราะฉะนั้นเกิดข้อขัดแย้ง นะครับเกิดข้อขัดแย้งเพราะฉะนั้นเคสหนึ่ง b เป็นเลขคี่ก็ เกิดข้อขัดแย้งนะครับเป็นไปไม่ได้ในกรณีเดียวกันเคสที่สองที่ b เป็นเลขคู่ก็จะสามารถทำได้ทำนองเดียวกันก็คือเกิดข้อขัดแย้งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่พิสูจน์ได้โดยใช้ อาจจะเรียกว่าใช้เกี่ยวกับการหาลงตัวนะครับของจำนวนเต็มหรือว่า วิชาทฤษฎีจำนวนนะครับมาช่วยในการทำนะครับโอเคนะครับเวลาของวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเราก็ได้เห็นบทประยุกต์ของสูตรของแทนเจนต์ของผลบวกนะครับในการแก้ปัญหาเรขาคณิตนะครับ สวัสดีครับ